สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้จะมาเล่นเป็นปืนXM8 Spider นะครับผมเป็นปืนกลเบาที่ผมรู้สึกว่าผมโคตรชอบเลยนะปืนกระบอกนี้นะ XM8 คือน้ำหนักโคตรจะเบานะเพื่อนดูการลั่นกระสุนโคตรเร็วนะ ความแรงก็7หลอดนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับผมเป็นปืนSpider เป็นแบบแมงมุมนะครับผมสีแดงสดใสนะที่ผมชอบมากเลย ก็จะมาเล่นทีมกันหน่อยนะเพื่อนๆอยากให้ดูขำๆนะครับ ไปเราจะไปอย่างรวดเร็วนะ ตาแรกเราจะบุก หนักๆกันหน่อยเพื่อน โอ้โหโดนแสงใครวะ โอ้โหตายอย่างเร็ว <laughs> เมื่อกี้อย่างห้าวเลยเพื่อนไปก่อนเพื่อนตายก่อนเพื่อน ไม่ได้เล่นอะไรเลยเมื่อกี้ตายก่อนเพื่อนเลยครับผม มาอีกรอบดิ เอาแก้มือแก้มือแก้มือ สามตัวแล้วสามตัวแล้วจะมีคนวิ่งเข้ามาแน่นอน เฮ้ยหลังว่ะ ยิงอะไรเพี้ยนยิงผมทำไม อ้าว
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
โอ้โหเก็บ5เลยเหรอวะเนี่ยฟุกจาก บุกอีกไหมเนี่ยไม่ดีกว่านะครับ ก็อาจจะเขาจะรู้ทางผมแล้ว รอระเบิดหมดก่อนนะผมสำหรับผมนะ ตอนนี้เขาอาจจะรู้ทางผมแล้ว โอ้ เรียบร้อยหนึ่งตัวครับผม อย่าบอกว่าวิ่งมาทางนี้นะ หายแล้วผมนะ รอ ไปก่อนรอไปก่อนเพื่อนๆเรียบร้อยไปหนึ่งตัว ทีมของคุณพ่ายแพ้นะครับผม พ่ายแพ้อีกแล้วนะครับสไนโคตรสุดเลยฝั่งนั้นเพื่อนๆสไนฝั่งนั้นเยอะนะก็รอระเบิดหมดก่อนเหมือนเดิม ฝั่งผมคนน้อยตอนนี้เล่นไม่ค่อยได้บุกไม่ได้ละ รอก่อนแล้วกันนะเพื่อน เล่นด้วยความใจเย็นนิดนึง แต่ผมเริ่มจะใจร้อนแล้วแหละ รอเขามา หัวร้อนเนี่ย โยนแสงก่อนแล้วกัน เฮ้ยไม่ได้วะ รอ โอ้โห FN ว่ะ ขนเครื่องเริ่มหน่อยนะเพื่อนนะผมขอบุกแล้วกันนะรอบนี้ รอที่เดิมเลย โอ้โหพกมันไม่ได้ผลว่ะ ถ้าบุกไปวิ่งเร็วก็ได้ค่านะเพื่อน สำหรับผมนะผมคิดว่า เข้าแคบไปก็ได้ ไปก่อนไปก่อนด้วยไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว ไปอย่างเร็วเลยเมื่อกี้นะตายง่ายเฮ้ยเพื่อน ไม่เอาไม่เอาสิ เดี๋ยวผมจะรอเลยแล้วกันนะผมเล่นดักแล้วกันนะ โอ้โหเหลือ2ตัวเองว่ะ โอ้โหอย่างลม อุ้ย ตายอย่างเยอะเลยผมทีนี้ อ่ะ เฮ้ยโอ้โหหมดซ่าเลยอะ รอระเบิดหมดก่อนแล้วกันนะ เหลือแสงอีกหนึ่งลูกอะ ผมว่าคอมมา โอ้โห เรียบร้อยเลยวะ ทีมผมไปไม่สุดนะมันเล่นยากเพื่อน รอเลยแล้วกันนะ ระเบิดแม่นจริงพวกนี้ ยิงยิงยิงล่อยิงล่อ รอก่อนแล้วกันนะว่าทีมผม เล่นไม่ออกกันเลยอะ อยู่หลังโกดังอะ มาเปิดเข้ามาตรงนี้อีกเหมือนเดิมนะจริง โอ้โห ไม่น่าพกเลยวะ นี่แหละครับผมสลับฝั่งแล้วทีนี้รู้เรื่องทีมผมอะ รอระเบิดหมดก่อนแล้วกันนะ เฮ้ย ไม่ยิงช่วยปะ มาดูตัวไหนชอบวิ่งเร็วเมื่อกี้เนี่ย ขอสักหน่อยดิ ขอสักหน่อยดิหัวร้อนว่ะ หัวร้อนนะผมตอนนี้ หัวร้อนว่ะ แบบนั้นดิ โดนยิงสวนละตอนนี้ ระเบิดมาระเบิดมาเพื่อนไปเนี่ย โอ้โดนแสงว่ะ เฮ้ยตายหมดแล้วว่ะ ยิงไม่ตายได้ไง โอ้ยเพื่อนไม่ช่วยเลยอ่ะ ให้ควันดำไปแล้วเพื่อนไปนึงโอ้ย150นัดว่ะ ใครอยู่ โอ้โดนแสงว่ะ แสงไปว่ะ แสงเกิน ออกที่ อะไรวะ10 นัดเนี่ย โอ้เกือบว่ะเพื่อนโทษที ไม่เห็นจริง รอเพื่อนรอ หลังไม้ปะเนี่ย กลัวหลังมาปะ โอ้โหไม่ตายว่ะ เต็มที่แล้วเมื่อกี้เนี่ยยิงไม่ได้ โอ้โหไม่ตายสักตัวเลยวะเอ้ยตายหนึ่งตัวอยู่วะ ทีมผมเริ่มมาแล้วทีมผมอะ เริ่มแพ้แล้วตอนนี้เริ่มจะแพ้แล้วบอกเลย โหดูระเบิดดิเพื่อน โคตรแม่นอะ โดนแสงว่ะ เกือบไม่ได้เมื่อกี้ ว่าแต่หลังมาเนี่ย เพื่อนหลังมา รอก่อน ตัวไหนห้าวชอบมากเลย โดนแสงว่ะ โอ้ยร้อนว่ะ ร้อนทีมตัวเอง <laughs> ยิงทีมตัวเองเฉยเลยเมื่อกี้นี่เพื่อน sorry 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 ไปถึงตัวว่ะ
ทีมของคุณพ่าย
ทำดีแล้วเพื่อนๆเอ้ยเราทำดีที่สุดแล้ว ก็แพ้เหมือนเดิมนะเพื่อนๆก็อยากให้ดูขำๆนะครับ ก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆกับปืน Spider XM8 เป็นปืนที่ผมโคตรจะชอบเลยนะ สีแดงสดใสแบบ อยากมีถาวรนะแต่ผมไม่มีถาวรนะเพื่อนก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับ